กราบนมัสการขอโอกาสปู่เจ้าค่ะ วันนี้วันที่ 24 ธันวาคม 2563 เจ้าค่ะ กราบขอโอกาสเรียนถามปู่ให้ปู่ได้เมตตาด้วยเจ้าค่ะ
เอายาความไม่ใกล้ กดไว้เท่ากันก็ได้
ช่วงนี้มีข่าวเรื่องโควิดระบาดเจ้าค่ะ กราบนิมนต์ปู่ให้กำลังใจญาติธรรมด้วยเจ้าค่ะ
โควิดระบาดเยอะไหม
ก็เริ่มเยอะเจ้าค่ะ
ช่วงนี้ก็มีข่าวโควิดเนาะ โควิด
เจ้าค่ะ
-19 มาครั้งที่สอง อาตมาก็ ขอให้เราท่านทั้งหลายญาติโยมทั้งหลาย ที่ได้ยินได้ฟังในวันนี้ ยังไงก็ขอให้รักษาใจ มโนบุพพังขมาธรรมา มโนเสกท่ามโนมายา ธรรมทั้งหลายมีใจเป็นใหญ่ ขอให้เราได้รักษาใจของตนเอง ให้มีเมตตาต่อซึ่งกันและกัน เห็นอกเห็นใจต่อซึ่งกันและกัน ให้เข้าใจต่อซึ่งกันและกัน สงสารต่อซึ่งกันและกัน ถือว่า คนที่เกิดมาในโลกนี้ ล้วนแล้วแต่เป็นเพื่อนร่วมทุกข์ร่วมเกิดร่วมแก่ร่วมเจ็บร่วมตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น โรคภัยไข้เจ็บเกี่ยวกับโรคโควิดอาตมาก็ได้ยินได้ฟังอยู่นิดนึงแต่ว่ายังไม่ได้ ฟังข่าวแบบที่ชัดเจนมากเท่าไหร่ ถ้าพูดผิดพลาดก็ต้องขออภัยท่านทั้งหลายด้วย เพราะว่าโรคภัยไข้เจ็บเกี่ยวกับโรคโควิด ก็ได้ยินได้ฟังมาแต่ว่าสิ่งเหล่านี้มองไม่เห็น มองไม่เห็น แต่ว่าก็ให้เราท่านทั้งหลาย ได้ ระมัดระวัง ให้มีสติให้มากๆในช่วงนี้ เศรษฐกิจก็ยังยิ่งไม่ค่อยดี โรคภัยไข้เจ็บก็เข้ามา เนี่ยแหละ ก็ตาม ยุคตามสมัย เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างไม่เที่ยงแท้แน่นอนในโลกนี้ เราคิดว่าอาจจะใช่แต่ก็ไม่ใช่ คิดว่าไม่มีแต่มันก็มี เกี่ยวกับโควิดก็เหมือนกันสิ่งเหล่านี้มีแต่ว่าเรามองไม่เห็น ในเมื่อเรามองไม่เห็นแล้วเราจะป้องกันรักษายังไง ก็ให้รักษาจิตรักษาใจ ของตนเอง ทำสมาธิภาวนารู้เท่าทันในอารมณ์ความรู้สึกนึกคิดของตนเอง สิ่งเหล่านี้ก็จะเป็นภูมิคุ้มกันภูมิต้านทานสามารถ เป็นขวัญเป็นกำลังใจให้แก่พวกเราท่านทั้งหลายได้ ให้มีเมตตาเด้อ ให้เข้าใจกันเด้อให้รักกันให้สงสารเอื้อเฟื้อเกื้อกูลต่อซึ่งกันและกัน ในช่วงวิกฤตแบบนี้ อย่าพากันเห็นแก่ตัวได้ ให้เมตตาต่อซึ่งกันและกันหลายๆในช่วงนี้ โรคภัยไข้เจ็บก็เหมือนกันสิ่งเหล่านี้ ในเบื้องต้นที่อาตมาพูดว่ามองไม่เห็น แต่ก็ให้เรารักษาตัวเองรักษาความสะอาดล้างไม้ล้างมือ อาหารร้อนช้อนกลางล้างมืออะไรก็ทำตามแบบที่แพทย์แบบที่หมอโรงพยาบาลเขาบอกเขากล่าว เขาได้ ประชาสัมพันธ์ก็ฟังไว้ ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดี ที่ได้ยินได้ฟังมา ก็ต้องทำตามแพทย์ตามหมอเขา นั่นแหละเป็นสิ่งที่สำคัญมาก ถ้ามาเป็นตนเป็นตัวนี่โรคโควิดนี่ มาเป็นตนเป็นตัวเหมือนกับวัวกับควายเหมือนตัวใหญ่ๆเดินมาเนี่ยเราก็พอจะหลบจะหลีกแต่ว่าอันนี้เราจะหลีกยังไงก็คือรักษาใจตนเอง ป้องกันตนเองก็คือทำความสะอาด มันทำความสะอาด นี่แหละ แล้วก็ให้มีพระรัตนตรัยอยู่ในจิตในใจพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ บิดามารดาครูบาอาจารย์คุณศีลคุณธรรม รักสมรักษาแคล้วคลาดปลอดภัยมั่งมีสีสุขตัวอยู่เย็นเป็นสุข มีพระรัตนตรัยมีบุญมีกุศลมั่นใจในคุณศีลคุณธรรมของตนเองมั่นใจในคุณงามความดีของตนเองนั่นแหละ เด้อยังไงก็ขอให้ ผ่านไปด้วยดีนี่แหละ โรคภัยไข้เจ็บก็อย่าได้มาก้ำกายอย่าได้มาเบียดเบียน ด้วยอานุภาพบุญกุศลคุณงามความดีที่เราท่านทั้งหลายได้กระทำมานั่นแหละเด้อเป็นที่รักของเทวดา แต่เทวดารักษาตัว คนถือหีบถือคองถือศีลถือธรรม คนมีบุญมีกุศล บ่ต้องย่านดอกเด้อ ไม่ใช่ว่ากลัวจนขี้ขลาดตาขาวทำอะไรไม่ได้นะ ก็ไม่ได้เด้อให้มีสติมากๆเอาซะมันละ
สาธุเจ้าค่ะ ใกล้ถึงวันแล้วปู่ได้ฝันอีกไหมเจ้าค่ะ
โอ้ก็เดี๋ยวฝันดูปานนั้นบ่เนาะ ฝันบ่อยๆก็ไม่ค่อยดีนะ ฝันบ่อยๆก็จะเป็นจิตปรุงแต่ง ที่อาตมาเคยพูดตลอดนั่นแหละ ก็ยังไม่ได้ฝันไม่ได้ฝืนอะไรอีกหรอก ฝันตอนนั้นก็แล้วก็แล้วไปนั่นแหละแต่ว่าก็มีโยมคนหนึ่งเขาฝันดีอยู่นะ โยมที่มาถวายอาหารตอนเช้าอยู่ที่วัดนี่ทุกวันนี่ เป็นโยมผู้หญิงเขาฝันดีดีเขามาเล่าให้ฟัง เมื่อวานนี่แหละมาเล่าให้ฟัง เขาว่าเขาฝันว่าได้ส้ม ได้ผลไม้ส้มลูกหนึ่งลูกใหญ่มากเลย แล้วก็แกะเปียกส้มออก แกะขออภัยเคี้ยวหมากพูดอาจจะไม่ชัดเจน แกะเปียกส้มออกไหมแกะเปียกส้มออก แล้วก็มองเห็นเป็นตัวเลขว่างั้น เป็นตัวไรเหรอเรียกทางพะเยานะ แรกๆเขาก็ ไม่อยากจะบอก <laughs> แต่อาตมาก็ถามเขา เขาก็พูดให้ฟัง อันนี้เขาฝันเด้ฝันก็คือฝันเด้อ ไม่ใช่ว่าอาตมาบอกเลขบอกหวยเด้ญาติโยมเขาฝัน ฝันเมื่อวานนี่แหละ พูดให้ฟังเมื่อวานนี่ไหม แกะเกลือบอกสมบอก มองเห็นเป็นตัวเลขแดงจึ้งๆว่าท่าน092ว่าท่าน เขามองเห็นเขาว่างั้นนะอันนี้พูดให้ญาติโยมฟังว่า <laughs> ก็ไม่มีอะไรหรอก ก็มันละ
สาธุเจ้าค่ะ วันที่30 ธันวาที่จะถึงนี้จะมีลายเซ็นไหมเจ้าค่ะ
คิดว่าอาจจะมีเด้อลายเส้นโชคลาภจะเป็นโชคลาภหรือจะเป็นอะไรก็ไม่รู้แหละ ก็แล้วแต่ดวงเด้อแล้วแต่บุญวาสนากตาที่การที่เราเคยสั่งสมอบรมมา มีเงินฝากธนาคารไว้เบิกเวลาไหนก็ได้ถ้าไม่มีฝากธนาคารไว้มองยังไงมันก็ไม่เห็นท่านทั้งหลายไปเบิกยังไงเขาก็ไม่ให้เด้อ เนาะนั่นแหละมีอยู่เด้อมีอยู่เป็นของขวัญปีใหม่ แต่ว่าจะยังไงจะตรงไม่ตรงก็ แล้วแต่ท่านทั้งหลายจะพิจารณา มีอย่างอีก
มีญาติธรรมฝากถามเข้ามาเจ้าค่ะ ว่าทำไมคนถึงเรียกปู่วัดสว่างธรรมบันดาลว่าปู่ เพราะว่าดูหน้าตายังไม่แก่เจ้าค่ะกราบนิมนต์ปู่เมตตาด้วยเจ้าค่ะ
<coughs> คำว่าปู่เนาะ ปู่ฤาษีปู่ฤาษีก็เป็นฉายาเฉยดอกท่านทั้งหลาย เรียกง่ายดีเนาะ ให้โชคลาภเรียกว่าปู่ก็ ให้ได้เนาะ โชคลาภสบายสบาย ถ้าเรียกว่าพระอาจารย์นี่คำว่าพระนี่ ให้เกี่ยวกับสิ่งเหล่านี้มันก็ แล้วแต่จะพิจารณา แต่ว่าคำว่าเรียกว่าปู่นี่เนาะ อาตมาก็ เคยไปกราบครูบาอาจารย์ แสวงหาหลายที่หลายทาง สมัยตอนอาตมาเป็นสามเณร ไปกราบครูบาอาจารย์ตรงนั้นตรงนี้ขอความรู้จากท่าน เพื่อจะมาช่วย โยมให้กำลังใจญาติโยมนะ เกี่ยวกับหลายๆสิ่งหลายๆอย่างนั่นแหละที่ญาติโยมเคยเห็นนั่นแหละ เพื่อนก็บอกว่าถ้า คนมาทำพิธีกับเจ้าว่าท่าน กับเจ้านี่หมายถึงว่ากับอาตมา ให้เรียกหาปู่นะว่าท่านปู่จะไปซ้อยว่าท่าน <laughs> อันนี้เป็นขวัญเป็นกำลังใจ เป็นขวัญเป็นกำลังใจครูบาอาจารย์ ท่านว่ามาแบบนั้น แต่ว่าคำว่าปู่นี่ก็ตามจริงก็ไม่ได้เกี่ยวกับอายุนะ ก็ไม่ได้เกี่ยวกับอายุ อาตมาขอยกตัวอย่างหลายๆที่หลายๆทางเนาะ ฆราวาสญาติโยมธรรมดา ถ้ามีอะไรมารักษาเนาะอันนี้ไม่ใช่ตัวอาตมาเด้ อาตมาเป็นลูกตาสีตาสาลูกชาวบ้านมาบวชเป็นคนธรรมดาไม่มีอะไรหรอกมีแต่คุณศีลคุณธรรมนี่แหละ แต่ว่าถ้าเป็นฆราวาสญาติโยม สมมุติว่ามะลินี่นะ ถ้าจัดงานบวงสรวงเนี่ยมะลิมีความรู้สึกอะไรสักอย่างหนึ่งนะ เขาก็อาจจะเรียกว่าปู่ก็ได้นะปู่เพิ่นมาแล้วปู่ลงแล้วอะไรประมาณนี้นะแต่ว่าอาตมาปู่ท่านไม่ได้ลงนะอาตมามีแต่ระลึกถึงท่าน เป็นผู้หญิงเขาก็เรียกว่าปู่นะบางที่ใช่ไหม
เจ้าค่ะ
เวลาทำพิธีเวลามีงานพิธีอะไร ปู่มาแล้วอะไรประมาณนี้แหละอาตมาก็ได้ยินมาแต่ว่า อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกัน ปูนั่นปูนี่ปูนี่ปูนั่นก็ว่ากันไปนะ แต่ว่าอันนี้ก็หมายถึงว่าสื่อถึงครูบาอาจารย์ของอาตมา ก็คือหลวงปู่ครูบาอาจารย์เนี่ย คุณศีลคุณธรรมพ่อแม่ครูบาอาจารย์เนี่ย เพราะว่าอาตมาไม่มีอะไรไม่ต้องเรียกหาอาตมาหรอก ไม่ได้มีบุญญาบารมีกตาธิการอะไรให้เรียกว่าปู่ ให้เรียกหาปู่ท่าน ปู่ก็คือคุณศีลคุณธรรมนี่แหละ รักสมรักษา แต่บางทีเขาก็พูดอยู่นะว่า บางทีก็ มาเห็นอาตมาเนาะบางคนเนาะก็หนุ่มๆอยู่ท่าน บางทีเห็นไม่ค่อยชัดว่าท่านเห็นในนี่แหละ เขาถ่ายลงไปเนี่ยเอ้า ตอนนั้นคือบ่เป็นจังสี่ว่าท่านหน้าตาไม่เหมือนแบบนี้ว่าท่าน เห็นไม่ค่อยชัดนะภาพลางๆอาจจะดูแก่ๆนะ แต่ว่าเราก็เป็นแบบนี้ของเราแหละเราก็ไม่ได้มีอะไรหรอกไม่ได้วิเศษวิโสดอก เป็นคนธรรมดาเป็นสมมุติสงฆ์ก็ยังมีกิเลสหลายอยู่ดอกอาตมานี่นะ ทีนี้เขาเห็นเนาะ ก็ให้เรียกถึงปู่ย่าท่าเสด็จนะเรียกถึงหลวงปู่ แต่ว่าเวลา นั่นมองเห็นเป็นหนุ่มๆแต่ว่าเวลาพูดเหมือนกับ คนตายแล้วมาเกิดใหม่อายุ500 ปีเด้ เหมือนกับคนแก่พูดนะเข้าใจไหม อันนี้ไม่ได้ว่ามีความรู้ความอะไรนะ <laughs> เวลาพูดเวลาปรารภอะไรนะเวลาสวดมนต์สวดพรนะเขาว่าอย่างนั้นนะญาติโยมอาตมา ก็ได้ยินว่าแบบนั้นแต่ว่าเวลาทำพิธี หลวงปู่ครูบาอาจารย์ของอาตมาท่านจะให้เรียกอาตมาว่าปู่ว่าท่าน ขันทำพิธีอย่างญาติโยมมาทำพิธีนำเจ้าให้เอื้อนหาข่อยเด้อว่าท่าน ให้เอื้อนหาปู่เด้อท่านปู่ที่ไปซอยว่าท่าน เวลาคนมาทำพิธีกับเจ้าเจ้าหมายถึงอาตมา ให้เรียกหาปู่นะปู่จะไปช่วยว่างั้นครูบาอาจารย์ท่านให้กำลังใจ เขาก็เลยเรียกว่าปู่แล้วอาตมาก็ชอบใส่ลูกปัดลูกประคำอะไรด้วยนะประมาณนี้แหละ เหมือนกับฤาษีเนาะชอบเหมือนกับฤาษีนะ อยู่เหมือนกับฤาษีสบายสบาย ไม่ต้องมีอะไรมากมายนะนั่นแหละ ก็พิจารณาเอาเป็นแบบนั้นแหละไม่มีอะไรมาก <laughs> แต่ว่าเวลาทำพิธีนะ <laughs> แต่ว่าถ้าว่าพระขึ้นก่อนนี่ มันก็ยังไงอยู่เนาะถ้าเราให้เกี่ยวกับ อะไรนี่วันที่1วันที่16นี่เนาะ อันนี้ก็เป็นความคิดของแต่ละบุคคลก็แล้วแต่ เข้าใจไหมนี่อาจจะสับสนนะเพราะว่าเรื่องแบบนี้มันอธิบายยากนะ มีอย่างอีก
สุดท้ายกราบนิมนต์ปู่ ได้เมตตาให้พรส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ให้แฟนช่อง ท่านผู้ชมญาติธรรมช่องมะลิ CHANNEL ด้วยเจ้าค่ะ
ยังไงก็ขอ อ้างอิงพระรัตนตรัย บุญกุศลคุณงามความดีใดที่ท่านทั้งหลายได้กระทำบำเพ็ญมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันและในวันนี้ ขอบุญนี้จงเป็นแสงสว่างนำพาดวงจิตชีวิตท่านทั้งหลายเด้อมีความสุขความเจริญเด้อหายทุกข์หายโศกหายโรคหายภัย แคล้วคลาดปลอดภัยมั่งมีสีสุขลาภผลพูนทวีบังเกิดเป็นดีสิริมงคล ดีนอกดีในดีซ้ายดีขวาดีบนดีล่างดีกินดีใจดีกายสังขาร ด้วยบารมีพระพุทธเจ้าเปิดดวงชะตาราศีเปิดดีเปิดงามเด้อจะปีใหม่แล้วเปิดสิริเปิดมงคลเงินไหลนองทองไหลเข้าตะเป๋าเต็มบึ้งตึ้งหลดสมากรยนมหา พุทธสังมิโสพุทโธธัมโมสังโฆรักสมรักษาเด้อเทวารักสมรักษาเทพเทวาผู้เป็นสัมมาทิฏฐิผู้รักษาพุทธศาสนารักสมรักษาเด้อเหล่านาคีนาโคนาคานาคานาคานาคราชผู้เป็นใหญ่ในเมืองบาดาลและขอบารมีปู่ศรีสุโธญาศรีปทุมมาก็ดีปู่ย่าท่าเสด็จก็ดีปกปักรักษาญาติโยมเด้อหายทุกข์หายโศกหายโรคหายภัยเด้อ หายก็หายเขียนหายเวรหายภัยเด้อเจริญรุ่งเรืองงอกงามไพบูลย์เด้อในหน้าที่การงานการเงินทำมาค้าขายก็ขอให้ซื้อง่ายขายคล่องเด้อประสบสุขโชคชัยในวันนี้ประสบศรีสิริสวัสดิ์พิพัฒน์ผลเด้อมั่งมีสีสุขลาภผลพูนทวีเด้อมั่งมั่งมีมีมามะมามาเงินไหลนองทองไหลเข้ากระเป๋าหลายๆเด้อให้ได้หมั่นสร้างบุญกุศลคุณงามความดีสร้างบุญญาบารมีรักษาศีลรักษาธรรมรักษาบุญกุศลคุณงามความดีเหมือนกับเกลือรักษาความเค็ม นั่นละสักการยนมหาพุทโธธัมโมสังโฆรักษาเทพเทวารักษาบุญรักษาเทวดาคุ้มครอง สมความมุ่งมั่นปรารถนาสยสิทธิทานังลาพังโสถีปะกยังสุขังพลังสิริอายุจวันโนจะโพคังพุทธิยสวาสตวสาจะอายุจะชีวสิทธิภวตุเตภวตุสัพพมังคลังละขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะสตาโสติภวันตุเต
โอ้ขาจังว่ามันต้น